ไปว่า
สวัสดีครับ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
แม่จ๋าบอกไปว่าถ้ามีตองให้ทุกคนซื้อเลยนะ
วันนี้แม่ครู ก็จะพาพวกเรามาขอโชครัฐบาลไทย
จำได้ไหมคะใครที่ได้ฟังแม่จ๋าพูดในวันนั้นนะ
ประจำงวด
วันนี้มีตองนะทุกคนทุกท่านนะคะ
วันที่ 1นะครับนี่ครับ
มีเบิ้ลนะคะวันนี้มีเบิ้ล
ที่วัดห้วยขานางครับเมื่องวดที่แล้วก็
เขาไม่เรียกตองเขาเรียกเบิ้ลนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนทุกท่านให้มีโชคลาภกันนะคะ
เข้านะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกับแม่ครูกันนะครับว่า จะได้ตัวไหนนะครับนี่นะครับ
อย่างที่แม่จ๋าพูดเลยใช่ไหมคะทุกคน
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่
นะคะนี่เลยนะคะ
พ่อแม่กำลัง
นี่คือของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่า
ขอตัวเลขกันอยู่นะครับตอนนี้ก็มีบรรยากาศ
ทุกครั้ง ที่นี่ท่านมีศีล
คนเฒ่าคนแก่นะครับ
ที่นี่ท่านมีในเรื่องของคำพูดที่แม่นยำนะคะลูกจ๋า
ที่วัดห้วยขานางนะครับมา รอขอโชคกันก็เยอะเหมือนกันครับนี่นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านให้
บรรยากาศสดๆนะครับที่นี่ครับ
ยังไงก็คืออย่างนั้นเลยนะคะมาทุกครั้งแม่ครูเนี่ย
เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขด้วยกันนะครับ
ไม่เคยที่จะพลาดนะคะในเรื่องของ ตัวเลขแล้วแม่ครูก็จะเอาข้างล่างให้กับทุกคนทุกท่านด้วยการนับคู่ก้านนะคะแม่ครูก็จะคู่ก้านคู่ก้านที่จะเป็น2ตัวล่างนะคะส่วนตัวนี้จะเป็น3ตัว
นี่ครับพ่อครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศที่วัดห้วยขานางครับ
บนนะคะทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามานับเลขธูปกันค่ะ
ไปดูก่อนนะครับว่า
ว่าแม่ครูจะได้เลขตัวไหนนะคะทุกคนทุกท่านมาค่ะ
ตัวไหนครับ ตุโกง ตัวเลขนะครับ
อ่ะ พ่อครู
554นะครับ เดี๋ยว รอนับการทูปกับแม่ครูอีกครั้งหนึ่งเป็นเลข
แห่งธนาคารเงิน ผู้เป็นเศรษฐีแห่งธนาคารแห่งความโชคดีมหายานบารมีนี้ขอนอบน้อมแก่ตัวขององค์ย่าตะเคียนทอง ธูปที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี้ขอให้ปรากฏการบังเกิดเป็นโชค สองชั้นของรัฐบาลไทยคือ2ตัวล่าง ธูปที่อยู่เบื้องหน้านี้หากจะปรากฏขึ้นจริงขอให้ลูกได้นับและขอให้ได้ตัวเลขดั่งสมใจปรารถนา ขอให้บังเกิดด้วยอายามทันตาในวันพรุ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 นี้ หากแม้นว่าใช่แล้วก็ขอให้แม่นยำกระไรเล่าหากแม้นว่าแม่นยำแล้วก็ขอให้โชคดีปะไรเล่าหากแม้นได้ดั่งใจปรารถนาลูกนี้จะไม่ลืมบุญคุณเลยนะเจ้าค้าย่าจ้าย่าจ๋า แม่ครูวิลาชินีชุมช้าจะมาทดแทนบุญคุณย่าไม่เคยลืมบุญคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เทวดาเมตตาให้ลูกได้สมดังใจปรารถนาด้วยคำพูดของลูกจงแม่นยำทุกประการเถิดสาธุนะโมพุทธายะ ก็แม่จับแม่ครูจะไม่ให้ธูปหมดนะคะเพราะว่าให้ท่านอยู่กับเราด้วยนะคะทุกคน
ท่านแต่เอาถาดมาใส่หน่อย
ทางเกิดทางมาเกิดสังทางเกิดในของพุทธายะบังเกิดความโชคดีอายัมมาทันตาสิทธิมหาโอมอายัมมาทันตา
นี่แหละครับ เดี๋ยวเรารอนับก้านธูป เพื่อจะได้ ตัวเลขข้างใต้นะครับ ไปด้วยกัน
ข้างล่าง
ข้างใต้
ข้างใต้
<laughs>
ข้างใต้
พูดอะไรตัวนั้นไม่ได้
นะคะนับค่ะ
ไปเราไปนับก้านธูปกับแม่ครูกันครับ ทุกคน
8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38
พี่ชานมี
39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91
เมกิไหม เดี๋ยวไปก่อน
92 93 94 95 96 97 98 99 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
ครับ
5 5 4 2 2 5 กับ 2 ตัวเดียวกันไหมทุกคน
554 กับ 22 นะครับ
เอาไป ยันทุนไว้ว่าขอให้บังเกิดด้วยอายามทันตานะครับ ขอให้เกิดวันพรุ่งนี้
22
552 554ใช่ไหมคะ
ครับ
กับ22
554 กับ 22 นะครับ ตัวเลขของวัด ห้วยขานางครับ
เอาปากกามาเขียน
554 กับ 22 นะครับ
554กับ22ค่ะ ลูกขอลาผลไม้นี้มารับทานเพื่อเป็นสิริมงคล หากแหม่มได้ดื่มกินไปแล้วขอให้เกิดความโชคดี ขอให้เทวดาเมตตา ให้ผลไม้พร้อมทั้งอาหารหวานคาวที่อยู่เบื้องหน้านี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์นัยะมงคลยิ่งด้วยเถิดนะเจ้าคะเศรษฐีมาพลายาจารมหาโชคเดโชไปสักที พ่อจ๋าแม่จ๋าสามารถเอาผลไม้ตรงนี้ไปทานได้นะคะ ลาแล้วค่ะ ทำไมมัน เขียนไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ไม่มีกระดาษ
เอ้ยอย่าเยอะ
น่าจะปาดผ้าตรงนี้แล้วนะ
เอา
ใช่ แต่เขียนเร็วเขียนช้าๆ
โอ้ยเธอก็มันไม่ได้หรอก ต้องเขียนไหมลูก มันปากกามัน ไม่ได้
554กับ22
554กับ22อุ๊ยแค่นี้เองเหรอ
อันนี้ปากกาแดงนี่ไหมครู
กระดาษไม่มีเลยเหรอ
มีแค่นั้นค่ะ แบ่งเฉลี่ยไป ขอบคุณค่ะ มาหยิบให้มา แบ่งกันเฉลี่ยไป หมูแดงดี
ยังมันยังทูบอยู่
อ๋อยัง
แตงโมเดี๋ยวขอแล้วครับอยู่ไว้ทูบอีก ไอ้ใจโน้ตก็ได้
ครับทุกคน
ปลูกมาใกล้ๆนะ
มาใกล้ๆก่อนนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ครูให้ท่านแต่เอาให้เขียนให้เปิดหน่อยเอา เขียน
ไม่เดี๋ยววันนู้นจะ
นี่นะครับเลข
ถ้ามาวันไหนจะ
วัดห้วยขานางนะครับ
ค่ะ
554กับ
มาช่วยกันเนาะแม่เนาะ
22 กับ 554 กับ 22นะครับนี่นะครับ
นะคะทดแทนบุญคุณย่าเนาะ ใครได้อะ ใช่ได้แน่นอนค่ะ
554กับ 22ครับทุกคน ชัดเจนนะครับ554
วัดห้วยขานางนะคะวัดห้วยขานาง554 22ค่ะ
นี่นะครับสำหรับ เลขวัดห้วยหานางนะครับ554กับ22นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับ แม่ช่องแม่ครูแอ๊วพารวยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ